สวัสดีจ้า มื้อนี้ช่องฝนโจ้กบ้านนาแฟนเพจ มื้อนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวบ้านพี่สาวเพิ่น เลยได้มีบุญวาสนามากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเด้อค่ะ และมาเบิ่งบ่อน้ำทิพย์อยู่ที่วัดคลองตลาด ตำบลแก่งดินสอ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีจ้า และนี่ก็เป็นเส้นทางที่เฮาสิย่างขึ้นไปเบิ่งบ่อน้ำทิพย์เด้อค่ะ นี่ก็เป็นเส้นทางที่เฮาสิย่างขึ้นไปเด้อจ้า ใกล้สิถึงบ่อน้ำทิพย์แล้ว ทางก็สิรกแหน่จักหน่อย เพราะว่าบ่ค่อยมีคนขึ้นมาเด้อค่ะ ก็สิมีระฆังห้อยอยู่ เอื้อยเพิ่นว่าขึ้นมาต้องตีระฆัง
โอ้ น้ำบ่แห้งเลยนี่ หน้าแล้ง
นี่ค่ะ น้ำก็สิมีอยู่ประมาณนี้ สิบ่น้อยบ่หลาย ก็สิอยู่ประมาณนี้ สิบ่แห้งจักเทื่อ มันสิซึมออกมาเรื่อยๆ เด้อค่ะ มีชาวบ้านเพิ่นขึ้นมาเอาไป น้ำศักดิ์สิทธิ์ไปดื่มไปกินไปอาบตามความเชื่อของบ้านเฮาแหละเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดประตู เฮ็ดแนวบังฝนบังหยังให้อย่างดีเด้อค่ะ นี่ก็สิเป็นภาพข้างบน วัดน่ะสิอยู่ข้างล่างเด้อล่ะ นี่ เราก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย เราก็ต้องไปกราบไหว้สักการะบูชาเพิ่น แล้วก็ขอน้ำทิพย์ น้ำศักดิ์สิทธิ์ เฮาไปกราบไหว้บูชาเด้อค่ะ อันนี้ก็สิเป็นประเพณีที่เพิ่นเฮ็ดมา กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ขอให้ลูกให้หลานจงประสบความสำเร็จ ให้มีงานเข้ามาหลายๆ ให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ สาธุ สาธุ สาธุ